เดี๋ยวนี้เอเจนซี่เจ้าไหนก็บอกว่าตัวเองใช้ AI กันหมด ทางเราเราก็ใช้ AI นะครับ แต่ AI ของเราเนี่ยมันไม่ใช่ ChatGPT นะ คือคำว่า AI เนี่ยมันถูกใช้จนเฝือมากๆ เราใช้ระบบ AI ในการ Optimize Ad นะครับ คือของเราเนี่ยเป็นแบบเชื่อม plug in เข้าไป แล้วก็ monitor ตัว Ad แบบ Real Time ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยที่รู้เลยว่าวันไหนควรจะเพิ่ม Ad เพิ่มงบ ลดงบ อันนี้ต่างหากคือเป็นระบบ AI ในการ Optimize Ad อย่างแท้จริง และนอกจากนั้นนะครับทางระบบ AI ในการ Optimize ยังช่วย Optimize ด้วยว่าคือเพศใด อายุใด Location ใดควรจะนำส่งไปเยอะ และวันใดควรจะยิงไปที่ iOS เยอะ วันใดควรจะยิงไปที่ Android เยอะ โดยที่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะไปถูกเชื่อมกับระบบ Cloud Tracking คือระบบที่อ้างอิงกับ lead ที่ทักเข้ามาแบบมีคุณภาพจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการทักเข้ามาผ่าน Inbox ทักเข้ามาผ่าน ไลน์ ผ่านการโทร หรือการกรอกแบบฟอร์มในเว็บไซต์ก็ตาม เราสามารถเอาข้อมูลอ้างอิงเหล่านี้ให้ระบบ AI ในการ Optimize Ad เนี่ย Optimize ได้ตรงจุดที่สุด และนี่คือสิ่งที่เราทำนะครับ ดังนั้นเนี่ยจะได้เห็นความแตกต่างให้ชัดเจนว่า AI ของเราเนี่ยมันแตกต่างกับ AI อื่นในตลาดยังไง ก็ถ้าเกิดท่านใดนะครับสนใจที่จะทราบข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์นะครับหรือทักเข้ามาพูดคุยกันก่อนก็ได้นะครับ